อาหารมื้อเที่ยงนะคะ เนี่ยขนมปังกับสลามี่ แล้วก็มีผลไม้นะคะ มีมะม่วง แล้วก็ สับปะรด เห็นไหมคะฉ่ำๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ นี่อาหารมื้อเที่ยงนะคะ โอ้โห มะม่วงน่าอร่อยมากเลยค่ะ ฉ่ำมากเลยเห็นไหมคะ โอ้ยดูมะม่วงสิคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้โห ชิ้นสวยมากเลย นี่อาหารมื้อเที่ยงกับอาหารว่างนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะวันนี้ วันนี้วัน พักผ่อน อยู่ง่ายกินง่าย ทุกอย่างเราต้องทำความสะอาดเสร็จแล้วทำเป็นใส่พลาสติกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น แล้วก็จะเก็บไปได้นาน เก็บได้นานมากเลยค่ะ นี่คืออาหารวันนี้นะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ตะกี้นี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ มาค่ะมาทุกคนมาทาน ขนมปังกับ สลามี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือสลามี่นะคะ แล้วก็ผลไม้ คืออาหารวันนี้ <laughs> ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เห็นไหมคะ วิตามินทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ วิตามินทั้งนั้นเลย อาหารโปรดค่ะ ผลไม้ จะเน้นผลไม้มากกว่าอาหารนะคะ